นะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ FC นะครับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับผมนี่นะครับผม มณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับผม 0867305421 นะครับผมนะครับวันนี้มีสินค้านิดหน่อยนำเสนอให้ FC ได้ชมกันนะครับผมไฟผ่านะครับผมนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ เอาไป ใช้งานนะครับผมตามนี้นะกระพริบตามนี้เลยนะครับผมดวงละ500 บาทพอนะครับทุนดวงละ500 บาทนะครับ สินค้ายังไม่รวมส่งนะครับผมรับเองราคานี้ถ้าส่งก็มีค่าส่งนะครับผม แล้วก็มีสายพ่วงนะครับสายพ่วงสเปคคอนความยาวประมาณ1 เมตรนะครับผมตัวนี้นะครับมีอยู่9เส้นนะครับผมเส้นละ100 บาทนะครับผมเส้นละ100 บาทพอนะครับผมแล้วครับก็มาถึงอะไรนี่ สายคอนะครับผมสายคอตัวนี้24 คอนะครับผม24 คอ 4,900 บาทนะครับผมใช้งานปกตินะครับผมสมเทสแล้วนะครับก็จะมีแจ็คอยู่ฝั่งนี้นะครับเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมนี่นะครับ 4,900 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผมแล้วก็มาถึงสเตย์นะครับสเตย์นะครับตัวนี้10 เมตรนะครับชุดละ350 บาทนะครับ1ชุด350 บาทนะครับผม สายเปิดเพลงนะครับผมสายเปิดเพลงตัวนี้นะครับเส้นละ3ชุดละ350 บาทนะครับชุดไหนก็ได้ครับเลือกเอาสายตัวนี้เป็นสาย SAE นะครับผม SAE นะครับหัวจะเป็นหัวทาดานะครับชุดละ350 บาทนะครับมีเยอะนะครับสั่งมานะครับผม แล้วก็สายนะครับสายสัญญาณนะครับ XLR นะครับมีเยอะนะครับทางร้านทำเองนะครับตัวนี้เส้นละ120 บาทนะครับผมนะครับผมเอาลูกพี่ลงก่อนนะครับผมนะครับ สายนะครับสายพ่วงลำโพงนะครับตัวนี้เป็น2คูณ 2.5 นะครับผมพร้อมหัวสเปคคอนไปเลยนะครับผมนะครับก็ เส้นละ150 บาทนะครับตัวนี้2คูณ 2.5 นะครับผมนี่พร้อมหัวสเปคคอนสวยๆนะครับเอากี่เส้นทักมานะครับผมเบอร์โทรหน้าร้านเลยนะครับผมแล้วก็มาถึงสายลำโพงเหมือนกันนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นสายพ่วงลำโพง1 เมตรนะครับของไดนาคอมนะครับตัวนี้เส้นละ100 บาทนะครับ2คูณ 1.5 นะครับผมนี่นะครับผมนะครับแล้วก็มาถึงไม้นะครับผมไม้ Sennheiser นะครับชุดนี้นะครับ500 บาทพอนะครับ500 บาทนะครับผมนี่นะครับเสียงดีนะครับแนะนำเลยนะครับผมแล้วก็มาถึงสายลำโพง12นะครับผมตัวนี้10 เมตรนะครับ10 เมตรพร้อมหัวเลยนะครับพร้อมหัวสเปคคอนนะครับ10 เมตร4คูณ 2.5 นะครับ400 บาทพอนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผมก็มาถึงสายลำโพงนะครับตัวนี้ ท่านใดที่หาสั้นๆนะครับ5 เมตร5 เมตร5 เมตรนะครับผมตัวนี้จะมี5 เมตรนะครับตัวนี้กี่เมตร8 เมตรนะครับตัวนี้8 เมตรแล้วก็ มี2คูณ1 10 เมตรนะครับขายรวมเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ4ขดนี้นะครับผม600 บาทพอนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผม แล้วก็ network นะครับ2คูณ1นะครับจะเป็นกลาง2แหลม1นะครับตัวนี้ตัวละ350เนาะพี่เนาะ350 บาทนะครับผมนี่นะครับมีอยู่2ตัวนะครับท่านใดรับก็ทักมาแล้วกันครับผม Rack นะครับ rack 10U นะครับ rack พลาสติกนะครับ 10U ลึก 17 นะครับตัวนี้นะครับลึก 17 1,700 บาทนะครับผมตัวนี้มีตำหนินะครับมีรอยแตกนะครับฝานะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่นะครับใส่กาวมานะครับแต่ไม่มีผลต่อเสียงแน่นอนนะครับผมใส่กาวมานี่แบบนี้เลยนะครับผมหยอดกาวมานะครับแต่ด้านหน้าจะสวยนะครับมีรอยประมาณนี้นะครับผมนะครับ rack พลาสติกเด้อครับนี่ครับผมอ่ะนะครับ 10U ลึก 17 นะครับผม 1,700 บาทพอนะครับผมอ่ะนะครับหรือจะเป็นตู้นะเสียงกลางมีใบเดียวนะครับผมมีใบเดียวแดงๆนะครับจะถูกจะแดงแพงไปก่อนนะครับแดงไปก่อนนะครับแพงไหมไม่แพงครับ500 บาทพอนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผมตัวนี้มีอะไรนะ มีหน้าผ้านะครับผมหน้าผ้านะครับเดี๋ยวจะถ้าใดท่านเอาก็เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้นะครับผมกลาง 15 นิ้วนะครับทางร้านนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับชุดละ 6,500 บาทนะครับผมพร้อมชุดแขวนไปเลยนะครับตัวนี้เป็นตู้ของทางร้านนะครับผมนี่นะครับ15 นิ้วนะครับพร้อมชุดแขวนนะครับไม่รวมรอกเด้อนะครับชุดแขวนตั้งแต่บาแขวนลงมานะครับ4ใบ 4ใบ 6,500 บาทนะครับใส่แหลมตองแปะได้ใส่ปากพอยซอสได้นะครับผม15 นิ้ว 6,500 บาทนะครับผมหรือจะเป็นตู้เสียงกลางตัวนี้นะครับผมนี่นะครับแนะนำเลย ตัวนี้มือจับเหล็กนะครับผมชุดพร้อมชุดแขวน12 นิ้วนะครับผม12 นิ้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 5,800 บาทยังไม่รวมส่งนะครับผมชมชุดแขวนเลยแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมชุดแขวนแล้วก็จะมีมือจับไม้นะครับ 4,900 บาทนะครับมือจับไม้มือจับเหล็ก4 5,800นะครับผมมือจับเหล็ก 5,800มือจับไม้ 4,900นะครับผมอ่ะนะครับสินค้าอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์วันนี้มาคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามนะครับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับเบอร์โทรนะครับจะสั่งสินค้า เบอร์นี้เลยนะครับนี่เจ้าของร้านนะครับผมวันนี้ไม่ได้เข้านะครับผมอ่ะเจ้าของร้านทักทาย FC หน่อยครับผม
โอเคครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมอ่ะนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับโอเคสวัสดีครับ